วิตามินและเกลือแร่นะคะเป็นหมู่ที่สี่ของอาหารหลักของเรานะคะซึ่งวิตามินและเกลือแร่เนี่ยต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะคะในเรื่องของการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆให้สัมพันธ์กันนะคะเรียกว่าเป็น cofactor นะคะเป็นหน่วยงานที่ช่วยทำให้เชื่อมต่อในแต่ละอวัยวะกันอย่างสมบูรณ์แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะถามว่าจำเป็นหรือไม่ต้องถามกลับของแต่ละคนค่ะว่าได้รับแต่ละวันเพียงพอหรือเปล่าในอาหารที่ได้รับประทานในแต่ละมื้อนะคะซึ่งพบว่าคนส่วนใหญ่มักจะไม่ได้รับอย่างเพียงพอหรอกค่ะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองขาดนะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่นวิตามินดีค่ะที่เราคิดว่าเราได้รับกันเพียงพออยู่แล้วจากแสงแดดบ้านเรานะคะเพราะว่าบ้านเราก็มีแสงแดด ตลอดเวลาใช่ไหมคะแทบจะเกือบยี่สิบชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะแต่พบว่าปกติเนี่ยการได้รับแสงแดดจากได้รับวิตามินดีจากแสงแดดนั้นนะคะก็ต้องได้รับโดยตรงแล้วก็เป็นระยะเวลานานพอสมควรแต่เรามีการทาครีมกันแดดแล้วก็อยู่ในอาคารมากจนเกินไปนะคะทำให้คนไทยนะคะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมีอาการขาดวิตามินดีขึ้นมาและนอกจากนี้นะคะแหล่งอาหารของวิตามินดีก็เรียกว่าไม่ได้หาได้ทั่วๆไปนะคะเช่นปลาเท้าปลาแซลมอนหรือปลาทะเลน้ำลึกต่างๆที่จะมีวิตามินดีควบคู่กันไปด้วยนะคะและยิ่งอายุมากขึ้นก็จะทำให้การสังเคราะห์วิตามินดีในร่างกายเราลดน้อยลงนะคะเลยทำให้อาการต่างๆในการขาดวิตามินเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่ที่เราคิดว่าเราไม่ขาดแต่เราขาดนะคะนอกจากนี้ยังมีวิตามินอีกหลากหลายมากมายนะคะที่มีผลต่ออวัยวะต่างๆนะคะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นระบบของสายตาแล้วก็ประสาทนะคะวิตามินที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้แก่วิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง ค่ะ ในส่วนของระบบภูมิคุ้มกันนะคะที่มีความสำคัญมากๆในยุคปัจจุบันนะคะวิตามิน ซี มีส่วนเกี่ยวข้องมากๆเลยนะคะวิตามิน ดี ซิงค์แล้วก็ไลซีนนะคะมีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราค่ะระบบของหลอดเลือดและหัวใจนะคะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน E วิตามิน K โฟลิกธาตุเหล็กหรือวิตามิน บี ห้า ล้วนมีส่วนช่วยในการทำให้การสร้างเม็ดเลือดหรือระบบหลอดเลือดหัวใจของเราแข็งแรงนะคะอีกระบบหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะวิตามินดีมีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมนะคะมีผลต่อความแข็งแรงของกระดูกและซิงค์และกลูตามีนมีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อได้เช่นเดียวกันค่ะอีกระบบหนึ่งที่สำคัญมากๆและสาวๆให้ความสนใจนะคะคือลักษณะของผิวผมเล็บนะคะถ้ามีความแข็งแรงก็ต้องอาศัยวิตามินซีวิตามิน บี สอง บี สาม ไบโอตินไกลซีนและซิงค์ร่วมด้วยนั่นเองค่ะยังมีอีกระบบหนึ่งค่ะที่สำคัญมากไม่แพ้กันคือระบบลำไส้ของเรานั่นเองนะคะซึ่งมีหน้าที่ดูดซึมวิตามินเกลือแร่กลับไปใช้นะคะรวมถึงการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนั่นเองค่ะพบว่าหากเรามีจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้มากเพียงพอจะทำให้เกิดสมดุลลำไส้ เราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ คนท้องผูกก็จะขับถ่ายได้ตามปกติ คนท้องเสียก็จะขับถ่ายได้ตามปกติเช่นเดียวกันนะคะ จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้หรือว่าโปรไบโอติกนี้นะคะ มีหลากหลายมากนะคะ หนึ่งสายพันธุ์ก็คือ Bacillus coagulans นะคะ จะช่วยทำให้เสริมสร้างการสมดุลของลำไส้เราดีมากยิ่งขึ้น และอีกอย่างหนึ่งสามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราได้ด้วยค่ะ แต่มีอีกระบบหนึ่งค่ะที่มีความสำคัญมากๆกับภาวะความเครียดในปัจจุบันเลยค่ะ คือภาวะของอารมณ์นั่นเองนะคะ การรับประทานแอลกลูตามีนหรือว่า แอล ที เอนีน ที่มีงานวิจัยนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะอารมณ์ได้เสถียรขึ้นนะคะ อย่างเช่นตัว แอล ที เอนีน เองที่ได้มาจากตัวสารสกัดของชาเขียวนะคะ พบว่ามีงานวิจัยในการช่วยในการลดความเครียดหรือลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลเราลงได้นะคะ ทำให้ภาวะอารมณ์แปรปรวนเนี่ยลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีสมาธิแล้วก็นอนหลับสนิทได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะวิตามินที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จริงๆสามารถหาได้จากอาหารได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่เราต้องดูว่าเรารับประทานไหวหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นฟักทองนะคะ ก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E ถูกไหมคะ และแร่ธาตุอื่นๆ การที่จะจะได้รับวิตามินที่เพียงพอจากฟักทองเนี่ยเราต้องกินฟักทองทั้งลูกนะคะ ฉะนั้นเราอาจจะได้รับ ภาวะตัวเหลืองตาเหลืองตามมา ฉะนั้นประโยชน์อาจจะน้อยกว่าโทษกันเป็นไปได้ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เช่นเราต้องการ แอล ที เอนีน ที่มีส่วนช่วยในการปรับสภาวะทางอารมณ์ เพิ่ม alpha wave ในสมอง ทำให้เรามีสมาธิที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่ได้มาจากสารสกัดชาเขียวนะคะ เราอาจจะต้องรับประทานชาเขียวเป็นกิโลเพื่อที่จะ